บาเลสต้าใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าอีกอันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่ทำลาย metabolic คนนี้เลยคนนี้เลยต้องปิดตาแล้วชี้เงี้ย ต้องปิดตาอย่างงี้แล้วก็ชี้ <laughs> คนนี้ชอบใส่น้ำตาลเบิ้ลเขาสั่ง2ไอ้นี่ใส่3ถูกไหมเมื่อก่อน แต่เปล่าครับพูดเล่นตอนนี้
ก็ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ละปัจจุบันเขาเข้าใจเรื่องนี้และตัวเขาเองก็เอ๊ะรู้สึกหน้ามันเรียวลงป่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนเห็นเอ๊ะมันตั้มมั่มแต่ตอนนี้ดูเขาเปลี่ยนไป อยากให้น้องในฐานะเป็นวัยรุ่นนะน้องจะบอกว่าวันนี้บอสเองก็เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์นะ ชอบ one day trip ไปโผล่อยู่ตรงนั้นทีไปนู่นนี่นั่นซึ่งต้องบอกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่พี่เชื่อว่ามันเป็นความสุขของวัยรุ่นนะ และน้องก็ทำสัมมาชีพนะสุจริต อยากจะถามว่าในฐานะวัยรุ่นเนี่ย เมื่อกี้มีพี่ๆเต็มไปหมดเลยนะ75 68 65วันนี้บอสเองอะ ทำไมบอสถึงเห็นโอกาสเนี่ยว่าจะเป็นสิ่งที่จะทำให้บอสเนี่ยสามารถมีไลฟ์สไตล์ที่บอสอยากเป็นเนี่ย และตอบโจทย์บอสเรื่องอะไรบ้าง สิ่งที่บอสเห็นในเรื่องของสุขภาพเพราะดูทรงแล้วมัน น่าจะแนวทำลายสุขภาพมากกว่า เชิญนะเชิญ
แล้วก็ปกติแล้วบอสก็เป็นคนกินหวานอยู่แล้วเนาะ ก็
เชื่อ
พี่ๆหลายคนก็ทราบอยู่ว่าบอสจะกินประมาณสองหวาน200%อยู่ละ ซึ่ง
คืออะไรหวาน200%เขาวัดยังไง
คือเวลา พี่กุ้งไปทานชานมไข่มุกอะครับ ปกติมันจะมีเลเวลใช่ไหม มันมี 0 25 50 100แล้วก็200
อ๋อ อ๋อมี200ด้วย โอ้โห โอเค
มีครับมี
อ่า
แล้วบอสเป็นคนหนึ่งที่กินหวานมาก
อืม
ขั้นถึง200แต่ว่าบอสต้องบอกก่อนว่าบอสต้องขอบคุณอยู่สองคนเนาะ ที่ให้สติบอสว่า ให้กลับมาดูแลสุขภาพ
อืม
คนแรกหลายๆคนก็ทราบอยู่เนาะเป็นหมอยาพาเพลิน ที่บอกว่าทานหวานอย่าทานหวานเยอะๆจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวทำให้เป็นโรคเบาหวาน
อืม
อันนี้คือทำให้คิดได้ในตระหนักถึงว่าถ้าเรายังกินหวานอยู่อ่ะ
อืม
เราอาจจะเป็นเบาหวาน
อืม
ขั้นสุดเลยก็ได้หรือไม่อาจจะทำให้เอา อวัยวะภายในเรา วาย
อืม
ก็ได้
โอเค
แล้วอีกคนหนึ่งที่ให้สติคือต้องขอบคุณคนนี้นะพี่กุ้ง
อืม
ถ้าเขาไม่บอกหลักการและเหตุผลอะบอสก็ไม่เข้าใจนะว่า อินซูลินคืออะไร
อืม
ที่กระจ่างชัดก็คือ Healing Diet
โอ้นี่เขาเรียกอยู่เป็น อันนี้รุ่งอย่างเงี้ยรุ่งอย่างเงี้ยรุ่งรุ่งแน่นอน
คือ
<laughs> โอเค
ใช่เพราะ
จริงจริงเขาเป็นครูของทุกคน
บอส เพราะบอสคนหนึ่งบอสก็ไม่เชื่อ
อืม
จนได้เข้ามาเจอเวชศาสตร์วิถีชีวิต
โอเค
ใช่ ทำให้ ชัดเจนว่าถ้าตราบใดเรายังไม่ดูแลตัวเองเราก็ไม่สามารถดูแลคนอื่นได้
อืม และในมุมของเขาเรียกว่าอะไรนะเราคนตัวเล็กๆแล้ววันนี้ทำไมเราถึงเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้เนี่ยเชื่อตัวเองไหมว่าเรามีโอกาสแบบนั้นในตอนแรก
หลังจาก ต้องขอบคุณคำถามนี้นะ <laughs> เพราะว่าบอสกำลังจะพูดอยู่พอดีเลยเพราะว่าบอสเป็นคนหนึ่งที่ตอนแรกไม่เชื่อ
อืม โอเค
แต่ต้องขอบคุณอีกคนเดียวกันคือหมอยาพาเพลินเนาะพี่กุ้งเพราะว่า หมอยาพาเพลินเขาบอกว่าถ้าน้องไม่เชื่อ ให้น้องมาพิสูจน์
อืมโอเค
เดี๋ยวน้องจะเห็นกับตา และเพราะว่า มันก็มีข้อโต้แย้งในตัวเองว่าเอ้ยฉันเชื่อดีฉันไม่ไปดีไหมมันจะมีถกกันอยู่กับตัวเองอยู่ตลอด
อืมโอเค
พอบอสได้เข้ามาก้าวมาปุ๊บดูว่า เราสามารถทำธุรกิจด้านนี้แล้วเป็นเวชศาสตร์ชีวิตสามารถช่วยคน แล้วสามารถส่งต่อระดับโลกได้แล้วทำไมเราไม่ทำ
อืมโอเค
เนาะซึ่งทำให้บอสอะได้ก้าวเข้ามาศึกษา แบบเต็มตัวเลยทั้งที่ตัวบอสเองก็องค์ปัจจัยหลายอย่างภายนอกกับภายในมีหลายๆอย่างที่มันขัดแย้งในตัวเอง
อืม โอเค
จนเราต้องเลือกว่า งานประจำเราก็ต้องทำงานรองเราก็ต้องทำ
อืม
และตัวนี้ถ้ามันเป็น อุโมงค์สำคัญในชีวิตที่เราสามารถเกษียณแล้วมีรายได้เพิ่มแล้วเราสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ ทำไมเราไม่เอาคะ
โอเคแล้ววันนี้น้องก็ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้พี่ๆทางภาคเหนือใช่ไหมหลายๆคน
ใช่ครับ
อ่าโอเคก็ขอบคุณมากก็แปลว่าวันนี้วัยรุ่นทุกคนก็เหมาะกับวัยรุ่นทุกคนที่ต้องการมีไลฟ์สไตล์ถูกไหม
ใช่ครับเพราะว่าวัยรุ่นทุกคนอย่างล่าสุดที่บอสเคยไปคุยอะเนาะ น้องอายุน้อยกว่าบอส
อืม
20เพิ่งเจนใหม่เลยเข้ามหาลัยเพราะ
โอเค
บอสเคยคุยกับเขาว่าน้องถ้าน้องทำเรียนจบน้องอยากทำงานอะไร โจทย์นี้คือทำให้น้องคนนี้เขาคิดหนัก แล้วบอสก็ถามเขาว่าถ้า มีอีกวิธีหนึ่งช่องทางหนึ่ง สามารถทำงานระยะสั้นแล้วไปใช้ชีวิตน้องเลือกไหม
อืม โอ้โห
แล้วสามารถดูแลคนในครอบครัวน้องยาวๆได้เลยแบบไร้กังวล น้องโอเคไหม
อือหือ
คือคำถามเนี้ยทำให้เขาแบบน้องคนเนี้ยรู้สึกว่ายิ้ม
รอ น้องคนนี้นี่เป็นผู้หญิงใช่ไหม ใช่ป่ะ
อันนี้ขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวพาตัวไป
อ่าลายนะเราโอเค อืม
ใช่อ่ะก็น้องคนนี้ก็ทำให้เขาคิดหนักนะว่าถ้าเขาเรียนจบไปแล้วเขายังเลือก เงินเดือนขั้นต่ำอยู่เนาะพี่กุ้งอันนี้บอสขอไม่พูดเนาะ
อืมอืมโอเค
เพราะว่า เขาบอกเนาะถ้าเงินเดือนขั้นต่ำอ่ะเขาไม่สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ เขาก็เลยตัดสินใจขอลองมาดูข้อมูลก่อน
อืม
ใช่ก็ น้องคนนี้คือน่ารักครับ
อ่าฮ่าฮ่ากูว่าละ โอเค ไม่น่าแรงเขาเรียกแล้วมันได้ inner เนาะมันรู้สึกเรามีกำลังใจที่จะ ทำยังไงให้น้องเขาได้โอกาสใช่ไหมอืมเข้าใจเข้าใจ
ใช่ ใช่ อยากให้น้องคนนี้เขามีได้โอกาสเหมือนที่บอสเคยได้
โอ้โห
แล้วก็สามารถดูแลคนที่เรารักได้แบบยาวๆแล้วมีเวลาให้กับเขาเยอะ
นี่ อืม โอเค ไม่หรอกพี่จะชมว่าตอนนี้บอสคุยรู้เรื่องขึ้นเยอะมาก จริงๆแปลว่า วันนี้นอกจากสิ่งที่เขาเรียกอะไรนะผลลัพธ์นะทั้งเรื่องสุขภาพและเรื่องธุรกิจเนี่ย เราพัฒนาคนด้วย อันนี้สำคัญ ต่อไปน้องจะเป็นกำลัง เขาเรียกตัวแทนของวัยรุ่นนะน้องนะ ที่จะเติบโตไปทั่วโลกและเป็นโอกาสและเป็นต้นแบบให้กับผู้คน ดังนั้นพี่บอกได้เลยว่าวันนี้นะ คนที่จะเขียนประวัติศาสตร์ได้นะคือคนที่มีผลลัพธ์ ดังนั้นพี่เชื่อว่าน้องก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะทำให้ หลายๆคนเปิดใจ ที่จะดูว่านี่คือโอกาสไหม แล้วก็ไม่เป็นอย่างที่ครูแก้วบอกว่าไปรู้อีกทีคือโอกาสมันผ่านไปแล้วเนาะ อ่ะทีนี้แน่นอนครับวันนี้เรามา
ๆใช่ค่ะ
พบกับบุคคลที่ให้โอกาสดีกว่า แล้วก็ให้สรุปจบวันนี้เลยวันนี้ต้องขอ เขาเรียกอะไรนะขอร้องเป็นอัลบั้มทุกคนขอโทษทีวันนี้ยาวเลยครับยาวยาว <laughs> จนผมจะหลับแล้วเนี่ย โอเคน้องโบช่วยปิดงานให้หน่อยว่าทำไมพี่ๆน้องๆที่ยังเหลือกัน117ชีวิตเนี่ย ว่าโอกาสเนี้ยมันเป็นเรื่องที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย สามารถที่จะ ใช้คำว่า พลิกชีวิต ใช้คำว่าเหนื่อยอีกครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็ที่เหลือไปใช้ชีวิตอย่างที่บอสบอกจริงๆ ผมบอกได้ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมมั่นใจว่า มั่นใจเกินร้อยจาก7อาชีพที่ผมเคยทำวันนี้ผมเหลืออาชีพเดียว แล้วรายได้มัน cover ทุกๆ7อาชีพของผมมันเยอะมากดังนั้นผมถึงบอกว่าอยากจะแบ่งปันทุกคนทีนี้ในฐานะน้องเป็นบุคแพทย์ด้วยแล้วน้องก็ เราก็ร่วมไลฟ์กันมาเป็นปีเนาะอยากจะให้น้องฝากอะไรถึงพวกเรานิดนึงครับ
ค่ะ ก็อันดับแรกขอบคุณครูแก้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณเกดด้วย แล้วก็พี่สาว
สุดยอดมาก
ใช่ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราอะค่ะ มันทำให้พวกเรายิ่งตอกย้ำอะค่ะว่า คือ เราเลือกถูกที่แล้ว
อืม
วันนี้มันมีสองคำนะคะ คือ อาชีพในฝัน กับชีวิตในฝัน
อืม
เราจะเลือกอะไร โบเป็นคนหนึ่งที่โบไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันต้องเลือกจากชีวิตในฝัน โบเลือกจากอาชีพ
อืม
แต่สุดท้ายคือ พอเราเลือกอาชีพปุ๊บ มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตที่เราต้องการทั้งหมด แต่วันนี้ค่ะ ถ้าเราถามใจตัวเราเองอะค่ะ โบเชื่อว่าทุกคนน่ะ เราไม่ได้อยากทำงานหาเงินทั้งชีวิต แต่เราอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุข กับคนที่เรารักนานๆถูกไหมคะ ดังนั้นอ่ะคือ ถ้าโจทย์เราคือสร้างสั้นแล้วใช้ยาวๆอ่ะเราจำเป็นต้องหาอาชีพที่มันทำให้เรา สั้นสร้างสั้นนะคะก็เลยใช้ชีวิตไวขึ้นเนาะแล้ววันนี้ทั้งหมดที่คุณเกตขมวดปมให้เราเห็นนะคะ
อืม
มันคือโมเดลเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราอะค่ะก้าวกระโดด
อืม
แล้วแบบพลิกชีวิตได้เลยเพื่อให้ไปใช้ชีวิตได้ไวขึ้นซึ่งสิ่งนั้นคือแพลตฟอร์ม
ครับ
นะคะ
โอเค
แต่วันนี้คือมันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ที่คนอย่างเราเราจะมีโอกาสเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเนอะออกไหมคะแต่
เอางี้เจ้าของคลินิกยังยากเลย
ไม่เจ้าของคลินิกยังยากเลยนะคะ คราวนี้สิ่งที่เห็นเลยก็คือว่าวันนี้ค่ะถ้าวันนี้ทุกท่านโจทย์ชีวิตเหมือนกันนะคะ คือเราอยากไปใช้ชีวิตไวๆเราจำเป็นที่จะต้อง มีเครื่องมือค่ะมีอาชีพที่มันทำให้เราก้าวกระโดดแล้วไปใช้ชีวิตได้ไวที่สุดนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะ มันครบ พร้อมจบสำเร็จรูปอยู่ในที่นี้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะโบเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุดท้ายแล้วคนทุกคนอยากได้ อยากใช้ชีวิตให้มีความสุข ดังนั้นนะคะการที่เราจะใช้ชีวิตได้ไวอะค่ะเราต้องทำการบ้านเรื่องเงินให้จบซะก่อน
อืม
ดังนั้นนะคะทั้งหมดนี้ค่ะมีคำตอบมีเครื่องมือนะคะมีทางออกให้กับทุกคนแล้วนะคะแล้วก็โบบอกเลยค่ะว่า ถ้าทุกท่านได้เข้ามาศึกษาและเข้าใจจนถึงแก่นแท้ของแพลตฟอร์มตัวนี้นะคะ ทุกท่านจะรู้เลยค่ะว่ามันไม่ใช่แค่ธุรกิจอะ แต่ที่เนี่ยมันคือทางออกของชีวิตเลยนะคะ
อืม โอ้โห สวยแล้วก็หวานอีก มีคนก็อยากจะส่งท้ายหน่อยคุณแก้วเชิญครับคุณแก้ว เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
มุก มุกนี้ผมไม่กล้าเล่นกับคนอื่นผมต้องเล่นกับพี่คนเดียว
โอเคยินดีฮะ
ผมถามพี่หน่อยตับพี่หนึ่งตับพี่เนี่ยนะล้านหนึ่งพี่ขายไหม
โอ้ร้านหนึ่งขายไหม
ไต ไตพี่อีกล้านหนึ่งเนี่ยขายไหมผมซื้อ
อืม เอาว่า
เอางี้ผมซื้อรวมๆเลยทั้งตับทั้งไตไทรอยด์ตาสมองผมซื้อพี่รวมๆ10 ล้านพี่ขายไหม
อืม น้องรู้คำตอบอยู่แล้ว100 ล้านก็ไม่ขาย
นะ ก็ไม่ขายใช่ไหมผมถามพี่หน่อยถ้าวันนี้พี่กำลังจะเสียมันไปเนี่ยกับเงิน5
ใช่
หลักต้นๆแถมด้วยธุรกิจที่จะสร้างรายได้ระยะยาวยั่งยืนทำไมพี่ไม่ซื้อ
โอ้โห
ผมถามผมไม่ได้ต้องการคำตอบ
โอ้โห สวัสดีครับทุกคน
ผมถาม ผมถาม
โอเค
เนี่ยผมไม่ได้ถามเอาคำตอบพี่ผมถามให้พี่คิด
อ่าโอเคพี่ในที่นี้ก็คือผู้ชมทุกคนถูกไหม
แล้วถามให้คิดอีกอย่าง ใช่ถามให้คิดอีกอย่างห้นึ่งถามให้คิดอีกอย่างหนึ่งถ้าอ่ะเราตกลงว่าซื้อพี่ตกลงว่าซื้อ
โอ ครับ อืม
แล้วคนที่ประสบชะตากรรมกันอีกเป็นหลายล้านคนทำไมเขาจะไม่ซื้อ
อืมจริง
อืม
และนี่แหละครับคือ สิ่งที่เรียกว่านอกจากเขา จะเป็นคนตัดอ้อยแล้วเนี่ยครับทุกคนเห็นไหมรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ร่างกายแถมมีคำคม ซึ่งอันนี้แหละครับผมว่าหลายคน คิดมากกับเรื่องสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตอย่าเรียกว่านั่นเลยครับนิ้วก้อยอ่ะ ล้านหนึ่งขายมาก่อน นิ้วก้อยอ่ะ ผมเชื่อว่าเขาไม่ขาย แต่ถ้าวันนี้ห้าแล้วเขาเรียกหลักห้าหลักใช่ไหมเปลี่ยนทั้งชีวิตเปลี่ยนทั้งร่าง แล้วสุดท้ายได้ เสาหลักชีวิตนะเมื่อกี้ผมชอบพูดอย่างนี้ครูแก้ว บ้าน กับบ้านเนี่ยยังต้องมีเสาเข็ม ไม่งั้นบ้านทรุดถูกไหม ทีนี้คำถามเลยระหว่างบ้านกับ ชีวิตอะไรสำคัญกว่า ทุกคนตอบชีวิตตอบทุกหมด แต่คำถาม วันนี้คุณรู้ไหมว่าเสาเข็มของชีวิตมีอะไรบ้าง แน่นอนครับเงิน แบบไร้กังวลเวลาแบบไร้กังวลสุขภาพสังเกตไหมไม่มีเงินบ้านก็ทรุด สุขภาพไม่ดีบ้านก็ทรุด เวลาไม่มีบ้านก็ทรุด แต่ทุกวันนี้เรายอมทรุด2เข็มเพื่อจะได้เข็มเดียวคือเข็มเงิน เพราะอะไรไหมเห็นบ้านเอียงกันทุกคนไหม แต่วันนี้ผมจะบอกได้เลยว่าสิ่งที่ครูแก้วบอกว่า ถ้าวันนี้ เสาเข็ม3ต้นน่ะ ของทุกบ้านหลายคนถามผมนะว่า ศูนย์สุขภาพออนไลน์มันแก้ปัญหาให้ผู้คนแก้ปัญหาสุขภาพผมบอกไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเดียว วันนี้ผมไปเอาเสาเข็มผมไปแค่บอกผู้คนว่าเสาเข็มในชีวิตของทุกคนต้องมี เพราะถ้าคุณไม่มีเสาเข็ม3ต้นนี้ชีวิตคุณจะทรุดไม่ว่าวันใดก็ตาม แต่วันนี้ถ้าเราสามารถส่งต่อเสาเข็มเนี่ย ให้กับคนบนโลกคุณคิดดูสิว่าความเหลื่อมล้ำมันจะลดลงไหม คุณคิดว่าขโมยขโจรมันจะลดลงไหมล่าสุดแถวบ้านผมฮะขโมยรถขับ แต่สตรีทฮะชนระเนระนาดเลยเนี่ยไปดูคลิปใน TikTok ได้ ถามว่าจะมีคนแบบนี้ไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมวันนี้ พวกเราเองถึงมานั่งตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตอนนี้ครับเพื่อให้ข้อมูลกับทุกๆท่าน แล้ววันนี้ทุกๆท่านที่ฟังอยู่ตั้งแต่ต้นนะครับถ้าท่านเห็นว่ามันเป็นโอกาส ชอบใครรักใครท่านกดได้เลยครับทักทายคุยกัน แล้วผมบอกได้เลยว่าผมจะยืนหยัดในการที่ทำสิ่งนี้ เพื่อให้ช่วยคนไทยทุกคนได้มีความเท่าเทียม แล้วไม่ต้องมานั่งสูญเสียอวัยวะอย่างที่ครูแก้วขอซื้อเนี่ย แต่วันนี้คุณจะได้อวัยวะทุกอย่างเนี่ยเซลล์ทุกอย่าง สามารถสมดุลและที่สำคัญชีวิต ทุกคนสมดุล ผมเชื่อนะวันนี้หลายๆคนครับที่เคยมั่งคั่งร่ำรวยในอดีต ปัจจุบันเขาไม่มีก็เยอะ หรือปัจจุบันคนกำลังจะ ไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตก็มี บางคนไม่มีงานทำแต่ผมบอกได้ทุกคนครับ ไม่ว่าตัวท่านเองหรือเพื่อนของท่านหรือใครก็ตามที่ท่านรู้จัก ที่เขากำลังเป็นผู้ประสบภัยหรืออีกคนหนึ่งในมุมวิสัยทัศน์ท่านอยากหาโอกาส ที่จะไปสู่เขาเรียกว่าการกระจายความเสี่ยงที่แท้จริงคือการมีธุรกิจทั่วโลก วันนี้ผมบอกได้เราเปิดไป 75 ประเทศครับ ทุกทวีปแปลว่าวันนี้ทวีปไหนมีปัญหา ทวีปอื่นก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับลูกท่าน พ่อแม่ และเราสามารถอยู่ดีมีสุขได้ โดยที่ผมบอกว่าการที่เรามีเงินมาพร้อมเวลาเนี่ย แล้วมีสินทรัพย์ที่เรียกว่า digital asset คือสิ่งที่ทั้งโลกต้องการ แล้ววันนี้ในเมื่อคนทั้งโลกต้องการ แล้วเราอยู่ที่มืออยู่ที่ตรงนี้ครับ ทำไมเราจะไม่เอาโอกาสเนี้ย มาดูกันซิว่ามันใช่ไหม อย่างที่ผมบอกถ้าไม่ใช่ เราไปหาอย่างอื่นทำกัน แต่ถ้ามันใช่แล้วถ้าไม่ได้เปิดโอกาสมาดู อันนี้ผมไม่เรียกว่ามันพลาดนะ แต่ผมบอกเลยว่าโอกาสเหล่านี้อาจจะไม่กลับมาเลยในชีวิต ดังนั้นวันนี้ผมมั่นใจว่าสิ่งที่พวกเราต้องขอบคุณทุกคนนะขอบคุณครูแก้ว ขอบคุณหมอยาอาพรหมอยาพาเพลินทุกๆคนพี่อันสันสระ ที่เป็นจุดยืนจนถึงวันนี้ ผมมั่นใจครับ วันนี้เราไม่ได้ลงสมัครใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้หลายคนจะถามผมว่าเล่นการเมืองไหมผมบอกไม่เอา แล้วบางทีไปธนาคารเขาบอกผมเป็นดาราหรือเปล่า ผมบอกไม่ใช่ ผมเป็นพี่กุ้งชวนคุย ดังนั้นวันนี้นะครับ ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ แล้วผมจะกำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ว่าตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นไป กลุ่มพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ กำลังจะไปทำให้คนไทยทุกคนมีเสาเข็มหลักของชีวิต และส่งต่อสิ่งเหล่านี้ไปทั่วโลก คนทั้งโลกต้องรู้จักคนไทยครับว่าคนไทยคือคนที่สุดยอด คนไทยคือคนที่มีน้ำใจ แล้ววันนี้มันพิสูจน์แล้วครับว่าเราทำได้ เราเป็นแพลตฟอร์มไทยที่อเมริกายังใช้ของเรา ยุโรปใช้ของเรา Middle East ใช้ของเราหมดครับ เพราะเรากล้าการันตีว่าถ้าวันนี้คุณมาใช้บริการแล้ว ผลเลือดไม่เปลี่ยนเราคืนเงิน ซึ่งไม่มีใครกล้าทำในโลกใบนี้ เราคือคนเดียวและคนแรกที่ทำ ดังนี้ไม่ต้องถามผมครับ คุณเป็นแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งหรือเปล่าครับ ไม่ครับ ผมเป็นคนเดียวในโลกตอนนี้ ที่เราทำแบบวัดผลได้ แล้ววันนี้ผมมีบุคลากรทางการแพทย์ ผมมี กลุ่มของคนที่ต้องเก่งแต่ละแขนงเนี่ยเหมือนน้องเกดอีกส่วนหนึ่ง ดังนั้นวันนี้ทุกท่านไม่ต้องเก่งครับ ทุกท่านแค่มาเรียนรู้แล้วเอาไปใช้เหมือนวันนี้ทุกท่านไม่ต้องเก่งครับ มาสร้างแอปแข่งกับ TikTok ท่านแค่ใช้ TikTok จบแล้วครับนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็